สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง สวัสดี เอฟ ซี ลาวอิง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้เขามาพูดถึงนักร้องคนหนึ่งครับ ที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลพี่น้องเขาก็บ่ได้ว่าพูดถึงน้อง มาหลายคลิป คลิปนี้ขอเว้าถึงน้องจักหน่อยเพราะว่าน้องโดนๆจะได้เห็นคลิปน้องออกมา ปกติคลิปของน้องนักร้องคนนี้จะบ่ค่อยได้เห็นบ่ค่อยได้มีผู้ใดลงครับกับบ่เฮาก็บ่ได้ช่องบ้านนอกก็บ่ได้เอามาเล่าพี่น้องฟังว่าเอามาวิเคราะห์เป็นจั่งใดว่า นักร้องคนนี้เป็นจั่งใดแต่มื้อนี้มีคลิปแล้วครับ มีคลิปแล้วก็เฮามาฟังการ check sound การร้องในเวทีแสดงนี่เป็นจั่งใดเฮามาคุยกันพี่น้องนักร้องคนนั้นคือน้องโซเฟียครับน้องโซเฟียนี่ อ่าช่วงนี้น้องมาอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็มาเดินสายครับ อ่า เข้ามากรุงเทพมาเดินสายกับวงแหละครับ ก็เลยมีคลิปปกติน้องจะไปเรียน ตอนนี้มีคลิปแล้วก็ว่าส้มบรรยากาศการ check sound พี่น้องน้อง check sound ได้ได้เพราะครับ เสียงน้องแข็งแรงกังวานเก่งกว่าความหมายคือเก่งกว่าอายุพี่น้องน้องร้องม่วนโซฟีเนี่ย เป็นเด็กที่ร้องเพลงเพราะและก็รูปร่างหน้าตาถือว่าสาวสวยครับใหญ่ขึ้นน้องสาวสวยแน่นอนเพราะว่าน้องเป็นลูกครึ่งครับลูกครึ่งฝรั่งเขาจะเอิ่นแต่ฝรั่งหน่อย เขาจะเอิ่นแต่ฝรั่งหน่อยนะครับเนาะแต่ว่าอนาคตไกลครับพี่น้องเมื่อคืนนี้โดนๆเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวฟังน้องเดี๋ยวฟังน้องร้องในคลิปอ่าช่องเสี่ยเอ็มครับเสี่ยอาเสี่ยอาร์มอ่าถ้าว่าผิดก็ขออภัยด้วยพี่น้องเลยนี่แหละผมตอน check sound นี่ผมจะเข้าไปเบิ่งคลิปในคลิปเพิ่นน้องจะร้องเพลง check sound มันคือคล้ายๆทำนองสองว่าป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายนี่ครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งได้ฟังก็น้องก็ร้องเก่งดอกมวนนี่นี่แหละครับอนาคตข้างหน้าน้องโซเฟียเป็นที่น่าจับตามองแล้วก็มารูปแบบการแสดงที่อ่าทางวงเพิ่นจัดจัดให้แสดงนะครับเนาะแบบร้องน้องก็บ่เฮ็ด เอฟ ซี ผิดหวังครับผมน้องโซเฟียก็แสดงออกมาได้ สุดยอด ตามที่ผมเห็นในคลิปเลยพี่น้อง การแสดงต่างๆน้องพัฒนาขึ้นหลาย อนาคตน้องเป็นตัวชูวงของวงนี้เพราะน้องอายุน้อยหนึ่ง หน้าตาสาสวย สองกลูกเคิง ฝรั่ง หมอหลองหมอลำหัวใจหมอลำนี่มันหายากพี่น้อง น้องโซเฟียก็มีเสียงเอกลักษณ์ เสียงเอกลักษณ์ ที่เพราะฟังแล้วบ่เบื่อครับสำหรับน้องโซเฟียฟังไปตั้งแต่น้อง เขาใหม่ๆผมก็ได้ฟังมาเรื่อยๆจน น้องก็เก่งขึ้นเสมอร้องเสมอน้องเก่งขึ้นเสมอครับ แล้วก็การแสดงออกนี่น้องก็ เก่งหลายเก่งกว่าอายุอ่ะคล้ายๆน้องอายุน้อยๆเก่ง บ่เกินปีสองปีพี่น้อง สำหรับน้องโซเฟียนี่ เอฟ ซี ทุกท่าน จับตามองเลย จับตามองได้เลยครับเพราะว่าน้องโซเฟียนี่ พี่น้องไปเบิ่งผู้ใดไปเบิ่งแน่นี่ คอมเมนต์มาบอกมา มาเว้ากับ อ่า บ้านนอกเลยครับว่า ช่องบ้านใต้คลิปได้ว่าเป็นจังไดคือบ้านช่องคือบ้านนอกว่าบ่แต่ผมว่า น้องโซเฟียอนาคตข้างหน้าเมื่อมันมี ตอนนี้จะมี กำลังกระแสมาแรงก็คือนางยักษ์นางยักษ์ที่ว่าที่เพิ่นร้องเพลงพระอภัยมณีนี่แหละครับนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรตอนนี้ที่วงนั้นกำลังมีกระแสตอนนี้ แต่ว่าน้องโซเฟียนี่ ก็บ่ธรรมดาที่พี่น้องเสียง อนาคตข้างหน้าอีก สองสาม ปีหาตัวจับยาก แล้วก็ผู้ใดบ่เชื่อบ้านนอกก็ ฟังบ้านนอกได้เลยครับว่าน้องโซเฟียนี่ แต่ที่เฮาฟังมาฟังมานี่ เก่งขึ้นหลายพี่น้องเก่งหลายแล้วก็เสียง ทุกอย่างเก่งน้องการวางตัวทุกอย่างเก่งแล้วผิดแต่น้องยังอายุยังน้อยอยู่ครับ การน้องก็ยังมีเรียนอยู่ก็เลยบ่ค่อยได้ออกกล้องปานใดก็ อยากให้พี่น้องให้กำลังใจ น้องเอฟอ่าน้องโซเฟียครับเพราะว่า น้องโซเฟียนี่เห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะพี่น้องน้องโซเฟียฮักพี่อุ๋งอิ๋ง เห็นในคลิปที่น้องที่มือเปิดวงบ่ครับน้องผ้าเซ็ต ก็ได้เซ็ตซับซับให้พี่สาวพี่อุ๋งอิ๋งเป็นภาพที่น่ารักพี่น้อง เฮา เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็ เป็นการที่รักและจริงใจเป็นไอดอลที่บริสุทธิ์ใจที่สำหรับน้องโซเฟียกะ ก็คลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของน้องโซเฟียมาฝากว่าน้องร้องจังไดในการเดินสาย ถ้าผู้ใดบ่บ่ได้บ่เชื่อบ้านช่องบ้านนอกเขาไปฟังเองโดยอัดด้วยนะครับเด้อ ขนาดคลิปในในอ่า โทรศัพท์ด้วยค่ะในคลิป เบิ่งสดแต่พอขนาดไหนกะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้า พ้อกันใหม่นะครับเด้ออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องบ้านนอกออนชอนในการเฮ็ดคลิป มานำเสนอข่าวนำเสนอสิ่งดีๆสำหรับนักร้องอุ๋งอิ๋งและโซเฟียครับผมและก็ ข่าวทั่วไป ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้ออาจจะว่าบ่พาอาจจะบ่ม่วนก็ขออภัยไปในที่นี้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ